มันแรง คนส่วนมากก็ไม่ค่อยเชื่อผมผมพยายามบอกหลายครั้งแล้วว่าการเงินการทองปีนี้มันจะเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นะแล้วก็ นอกจากหายากขึ้นเนี่ยมันมีภัยเศรษฐกิจเข้ามาหลายทางนะ ภัยเศรษฐกิจนี่หมายถึงว่าภัยทางด้านการเงินภัยทางด้านการทองภัยด้านเศรษฐกิจเนี่ย เออคือมันเหมือนกับมีคนต่างด้าวเข้ามาอยู่กับเราเยอะแล้วมันเหมือนกับมาตั้ง นะสวัสดีนะครับทุกท่านนะสวัสดีครับ นะใครจะถามอะไรก็กด กดของขวัญเสร็จแล้วตั้งคำถามได้เลยนะครับนะผม นั่งคุยทั่วไปแหละนะ ดูมั่งนั่งคุยมั่งถ้าใครจะดูดวงก็ส่งของขวัญนะใครใครจะนี่ก็ฟังไปนะ อย่างที่เล่าว่าคนที่ยังไม่รู้จักทัศนญาณหมายถึงการเข้าสมาธิหรือการที่จะมุ่งหน้ามุ่งตรงเข้าสู่นิพพานหากว่าปฏิบัติแต่เพียงทั่วไปในที่นี้ก็คือว่าไปถือเอาแต่แค่เพียงข้อข้อภายนอกทั้งหมด ก็จะไม่อาจจะเข้าใจเรื่องราวการเข้าฌานทรงฌานหรือการปฏิบัติได้โดยละเอียด อันนี้ถามว่าเอาอะไรมาอ่านก็อ่านอ่านจากในหนังสือนะของหลวงพ่อฤาษีดำมันมีความรู้สึกว่า คนทุกวันเนี้ย จะไปจับเอาว่าว่าต้องเสียนู่นเสียนี่เสียวัตถุนิยมเสียทุกอย่างโดยที่ว่า คนที่จะรวยได้ในอดีตชาติต้องมีตัวเขาเรียกว่าตัวบุญเป็นตัวส่งผลตัวบุญหมายถึงการปฏิบัติสร้างบุญสร้างบารมีหรือการสละ การสละทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องมีบารมีสิบอย่าง นะ บารมีสิบอย่างส่งผลถ้าไม่มีบารมีสิบอย่างก็คือการการสร้างบุญน่ะ นะจัดของขวัญแล้วถามได้เลยนะครับนะผมก็นั่งดูดวงทุกวันนั่นแหละแต่แค่เพียงว่าเออใครให้ของขวัญผมก็ตอบขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้มนะ ขอบคุณนะครับนะถามได้เลยนะครับนะ นะจัดมาครับของขวัญแล้วเดี๋ยวดูให้ขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มก็ตั้งคำถามได้เลย ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อเมื่อเช้าผมนั่งดู ดูเรื่องอะไรนะพระเครื่องพระพุทธรูป กับพระเครื่องจริงแล้วเป็นเนื้อเดียวกันหน่อย วันนี้หนูจะถูก ลาวไหม ดูให้นะคุณหน่อยขอบคุณนะครับสำหรับหัวใจส้มถามว่าถูกไหม ไพ่บอกว่ามีโอกาสได้ลาภแต่ลาภเล็กหรือลาภน้อยนะประมาณนี้มันไม่ใช่ลาภใหญ่มันเป็นถ้วย นะ มันมีโอกาสได้แต่มันได้แบบเป็นแบบน้อยๆรางวัลน้อยๆอ่ะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเข้ามานะครับนะ จัดของขวัญเข้ามาแล้วจะตอบให้นะตามความเป็นจริง มิราการเงินเป็นอย่างไร การเงินช่วงนี้มีแต่ออกครับมีปัญหาครับผมต้องภาวนานะพระคาถาเงินล้านผมก็บอกเล่าให้ฟังว่าคาถาเงินล้านจริงๆไม่ได้ชื่อคาถาเงินล้านมาตั้งแต่แรกแต่ชื่อองค์ธนเศรษฐาปัจเจกพุทธเจ้าโปรดสัตว์โดยจริงแล้วคาถาเงินล้านเนี่ยเป็นการรวมรวมเขาเรียกว่ารวมอภิญญาของพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยมหาสาวกเนี่ยรวมคือทานเนี่ยแต่เดิมอะทานที่สร้างสร้างไว้